ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วทุกคน วันนี้เราจะมี อะไรนะปาลิน
ขนมเงยเงยเงย
<laughs> ไม่ไม่ไม่เข้าใจเลยแล้ววันนี้เรามีอะไร
งานหนูมาเรียนใน
อะไรนะ
งานหนูมาเรียนใน
อุ้ยขนมวาเลนไทน์อยู่ตรงไหนล่ะทุกคนปาลินพ่อได้ยินว่าปาลินมีไม้คทาพิเศษแต่เสกขนมวันวาเลนไทน์มาได้ โอเคเสกขนมวันวาเลนไทน์หน่อย
เออเล็กเล็กเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปาลินลอยมาแล้วลอยมาแล้ว อ้าวกระเป๋าวิเศษ เฮ้ยเหมือนจะมีอะไรนะปาลิน
ลองเปิดดูกระเป๋าอะไรอ่ะอย่าเพิ่งบีบเตอ
เปิดเปิดเฮ้ย อันนี้คืออะไร
เอามาเลยค่ะ
ดอกไม้วาเลนไทน์เฮ้ยอันนี้คืออมยิ้มวาเลนไทน์ อันนี้ก็อมยิ้มวาเลนไทน์อีกแล้ว แล้วก็มีปาลินออกมาเฮ้โอ้ นี่ทุกคนมีขนมรูปหัวใจเยอะแยะไปเลย
ว้าวว้าวว้า
ว้าวว้า
ว
ว วันนี้เราจะกินอะไรก่อนดีเฮ้ย
จะกินอันนี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อนนะอันแรกนะ ไหนทุกคน มันคือ ตึงตึงตึง heartbeat รูปหัวใจ heartbeat ใช่ไหมดูนะทุกคนอันนี้จะเป็นอะไรนะ เอ้ยเอ้ย หายไปแล้ว
อย่าบีบสิพ่อ
แตกแล้ว
เฮ้ยสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ พอใส่สตรอเบอรี่แกงแล้วแล้วว่าสิว่าจุย
อ๋อเป็น
เป็นสตรอเบอรี่เหรอ
เป็นสตรอเบอรี่อ่ะกินเลย
ไม่น่า
สตรอเบอรี่มีไส้ไหมเนี่ย ขนมอันที่หนึ่งทุกคน อยากกินอยากกินด้วยกับปลินอยากกินด้วยกับปลินจะได้กินไหมอุ้ยมันเฮ้ย เฮ้ยดูนี่มันมีไส้
ขอกินไส้หน่อยได้ไหมมีอีกไส้มีอีก
ไส้ไหนเอาให้ทุกคนดูหน่อยไส้เป็นยังไง นี่ต่อไปอันนี้นะทุกคน มันก็คือ มาแล้วอือ
อยากกินอ่ะ
อือ
เป็นอะไรอ่ะ
จุ๊บอ่ะมันคืออันนี้ส่วนอันนี้กินไม่ได้นะมันก็คือ
ที่เรืองแสง
ที่เรืองแสงใช่ค่ะ นี่ชุบ นี่นะทุกคน
มันก็
คือหนูอยากกินอ่ะ
อืม
พ่อหนูกินไป่แล้วอ่ะ
นี กินเลยค่ะ
โอเค
อือหือ มันคือลูกอม
อร่อยอ่ะ วันหาย
กินอย่างอย่างแล้ว กินลูกอมต้องไปทำยังไงคะ
แปรงฟัน
ต้องไปแปรงฟันนะทุกคนต้องแปรงฟันนะเดี๋ยวฟันผุนะปรินแปรงฟันฟันเลยไม่ผุใช่ไหม ใส่ใส่ผมก่อน แม่กินไหม
แม่เจ็บคอ
ต้องเอาเทียบกันที่มันใหญ่ ของแม่
มาอันต่อไป อันนี้เก็บไว้ก่อน
อันต่อไปคือช็อกโกแลตสีแคฟู
ใช่ ปารินเฮ้ยมีช็อกโกแลตเยอะๆอัน ปารินมาเลือกก่อน ปารินเอาไหน
พ่อมันต้องต่อหัวใจคอยดูนี่นะเดี๋ยวหนูต่อให้ดู
โอเค
หนูต่อหัวใจให้
อ๋อข้างหลังเป็นหัวใจแบบนั้นนี่เอง
พ่อคอยดูนี่นะ
อ๋อ
นี่จะว่า
นี่ข้างหลังเป็นหัวใจแบบนี้เอาให้ทุกคนดู นี่เฮ้ยข้างหน้าก็เป็นหัวใจเหมือนกัน นี่ปารินเลือกสีไหน
เลือกสี แชมพู
พิงค์
พิงค์ก็ถูก
โอเคมันจะเป็นอะไรนะรีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะทุกนะว่าจะเป็นอะไร
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นี่คืออันนี้
โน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 
พ่อเอาสีม่วง พ่อบอกสีม่วง
นมเหรอ
มันเป็นนมเหรอ บอกเพื่อนๆหน่อย
ช็อกโกแลต
บอกเพื่อนๆที่มันเป็นอะไร
ช็อกโกแลต
นี่คือนี้
ช็อกโกแลต เขาใช้รส
ช็อกโกแลตแล้วก็นม
เหมือนยาสีฟันเลย
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ต่อไปคือ เยลลี่ ปารินกินไหน อันนี้ก็เยลลี่รูปหัวใจทำแบบนี้ มันนึกถึงมัน นักรีวิวเออใคร เออใครโอเคเยลลี่รูปหัวใจนะทุกคน มันก็อร่อยอยู่นะ ปารินของปารินรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยเปรี้ยวไหม นี่คือมันทานกี่ชิ้นแล้ว หนึ่งสองสามสี่ชิ้นเนี้ย
หนูเอาติมวาเลนไทน์ด้วย
เฮ้ยมีไอติมด้วยเหรอ นี่แล้วก็ มีอันนี้ด้วยนะ
หนูเอาสีม่วง
เอออันนี้อันนี้อันนี้ทำไม นี่ สีม่วง มันคือ ช็อกโกแลต
อ่า
และของสุดท้ายชิ้นสุดท้ายของเราก็คือ
ไอศครีม
จงมา จงมา จงมาติมมาแล้ว
มาสองชิ้นเลย
ได้คนละชิ้น
อันนี้ของหนูก่อน
เปิดได้ไหม
อันนี้ของหนูก่อนได้ไหม
ได้ อันนี้คือ
ช่วยดูดี
ว้าวนี่ไอติมจะเป็นไส้อะไรนะ
แต่มันจะไส้สตรอเบอรี่นะ น่าจะไส้สตรอเบอรี่นะพ่อ
ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยของพ่อไปไหนอ่ะ
กินได้ไหม กินได้เลยไหมอ่ะ
กินได้เลย นี่
สตรอเบอรี่ นี่
โอ้ยสตรอเบอรี่เหรอ อือหือ
ถั่วมันหกนะพ่อเอาลองจานด้วย
โอเค อืม อันนี้อร่อยที่สุดที่เรากินมา อืมอืม อืม
อืม
อืมแซ่บแซ่บ อืม
แซ่บมากอีหลีดิ
อืม แซ่บอีสิ คลิปนี้ สนุกมากมาย อร่อยด้วยใช่ไหมปรินเฮ้ยมีคาถาด้วยต่อไปจะเสกอะไรนะคะอันเนี้ย
น้ำกบวาเลย
น้ำโคว่าเหรอ
ไม่เสกจะใส่ขนมปังไหม
เออใช่
ขนมปังเล็กก็
คลิปนี้ก็ ของพ่อหมดแล้ว
จะกินอีกไหม
ไม่กินแล้ว
อร่อยนะ
คลิปนี้ก็สนุกมากและก็อร่อยมากเลยนะครับกดตาม
ทำอะไรวันนี้น้อยด้วยนะคะ
ไปแล้วนะครับบาย
บาย
บาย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 เอาคาถาบายบาย บายบายเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย